สวัสดีครับสวนเกษตรเคอร์ฟิว 2020 บายนายช่างนะครับ วันนี้เรามีเกษตรกรจิ๋ว นะครับมาหนึ่งคนนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาปลูกพืชผักสวนครัวนะครับ ที่เราซื้อมาทำกับข้าวแล้ว นะครับ มันสามารถที่จะ <laughs> ตัดนะครับ แล้วก็เอามาปลูกนะครับ เอามาปลูกเพื่อจะ รับประทานในครั้งต่อไปได้นะครับ ปลูกแล้วเราจะได้ไม่ต้องมาซื้อไอ้ตัวของ พืชพวกนี้นะครับ พืชพวกนี้อย่างเช่นหนึ่งก็คือต้นหอมนะครับ ต้นหอมนะครับ หอมแบ่งนะครับอันที่สองก็คือไอ้ตัวของนี้นะครับ ใบแมงลักนะครับ ใบแมงลักนี่ก็เอาไว้รับประทานกับ ไอ้ตัวของ ขนมจีนนะครับ หรือว่าแหนมกับ พวกลาบพวกอะไรได้นะครับ นี่คือใบแมงลักนะครับ เอาไว้แกงอ่อมก็อร่อยครับ อันที่สองอันที่สามนะครับ อันที่สามก็คือต้น ผักชีฝรั่งนะครับ ซึ่ง เวลาเราซื้อ ผักมาจากตลาดแล้วเนี่ย เราก็ ใช้เฉพาะส่วนบนใบของเขานะครับ ส่วนรากที่เขาแถมมาให้เนี่ยเราก็ตัดนะครับ แล้วก็รีบไปแช่น้ำนะครับ รีบไปแช่น้ำเนี่ยผลของการรีบไปแช่น้ำเนี่ยมันก็จะทำให้ไอ้ต้นของ ต้นไม้ที่เราเนี่ยครับมันสามารถที่จะเอามา ปลูกได้ เอามาปลูกแล้วก็มันก็จะสามารถที่จะเอาไว้รับประทานตัดยอดแล้วก็เดี๋ยวมันก็จะแตกตัดยอดแล้วมันก็จะแตกเอาไว้รับประทานได้อันนะเอามาลองปลูกดูครับ เดี๋ยวให้เกษตรกรจิ๋วของเราปลูก2ต้นนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวคุณพ่อปลูกไอ้ต้น ใบแมงลักนะครับ ใบแมงลักครับรากมันพอมีอยู่ นะครับรากมันพอมีอยู่นะครับ เดี๋ยวเราปลูกกระถางนี้สัก2ต้นพอนะครับ ต้นใหญ่ต้นหนึ่ง โอเค เรียบร้อย เกลี่ยดินให้เท่าๆกัน นะครับ2ต้น โอเค ก็โรยฟางครับโรยฟางได้เลย โรยฟางได้เลยโอเค เขาก็ จะโรยฟางได้ ตัวเล็กก็จะโรยฟางได้ นิดนึง โอเคครับผมก็นี่เดี๋ยวรดน้ำก็ โอเคแล้วนะครับสำหรับ พืชผักสวนครัวนะครับอันนี้ที่เราพอใจนี่ได้โอเคครับผมก็เดี๋ยวเราไปดู ขั้นตอนการปลูก หอมแบ่งกันนะครับเดี๋ยวให้เกษตรกรจิ๋วตัวนี้เป็นคนนำปลูกนะครับว่าจะเป็นเรื่องของอุปกรณ์ในการปลูกหรือไม่ก็ขั้นตอนของการปลูกก็ปลูกเลยนะครับโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวไปดูตอนนั้นก่อนนะครับไปดู
ครับผม
วิธีการปลูก
ขั้นตอนต่อไปนี้ก็จะเป็นการ นะครับดูว่าวัสดุอุปกรณ์ของเราเนี่ย ในการที่จะ ปลูก หอมแบ่ง ยังไงบ้างนะครับ ก็จะมี หนึ่งก็คือฟางนะครับ สองก็คือดิน นะครับแล้วก็อุปกรณ์ ก็จะมีตามนี้ก็คือมีนะครับมี อันนี้อุปกรณ์ของ วันนี้จะมีเกษตรกรจิ๋วนะครับ Young Farmer นะครับ คือคนนี้นะครับเขาจะอยากช่วยนะครับอยากช่วยมาในการปลูก นะครับก็จะมีนี้ต้นหอมอันนี้ต้นหอมที่เขา ไป ทำที่โรงเรียนมานะครับ ตอนนี้แล้วก็ขั้นตอนของการเตรียมหอมตรงนี้ โอเคครับเดี๋ยวให้เกษตรกรจิ๋ว เตรียมเครื่องมือเลย อันแรกนะครับก็ตัดไอ้ตัวต้นหอมนั้นก่อนตัดประมาณนี้ปลายนี้ ปึ๊บ โอเค แล้วก็ตัดปลายจุกของหอมอันเล็กนี้ก่อนอันนั้นวางไว้ก่อนครับอันนี้วางไว้ก่อน ตัดนิดเดียว ปึ๊บโอเคแค่นั้นแหละครับ แล้วเดี๋ยวไปเตรียมดินก่อนไปเตรียมดินตรงนู้นก่อนครับ เอาฟางใส่ครับเอาฟางใส่เอาฟางโรยๆเอาฟางโรยๆไปก่อนครับอันนี้เพื่อที่จะทำให้ เขารักษาความชุ่มชื้นของดินได้นะครับ เอาฟางใส่ไปเลยครับ ใส่ไปอีกนิดนึงครับเกลี่ยๆให้มันแบบ ให้มันเสมอๆกันลูก ให้มันเสมอๆกันโอเค ครับเดี๋ยวเรารดน้ำนะครับเดี๋ยวเรารดน้ำก่อน ขั้นตอนต่อไปก็คือ เดี๋ยวเราจะรดน้ำนะครับรดน้ำ ให้ตัวของ ฟางกับไอตัวของดิน นะครับให้มันชุ่มๆก่อน นั่นแหละครับถูกต้อง โอเคพอ ต่อไปครับก็ เอา นะครับ หอมแบ่งที่เราเตรียมไว้นะครับเอาอันกลางก่อนครับอันกลางก่อน เอาอันกลางก่อน ครับผมตอนนี้ก็เราเตรียมดินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราเตรียมดินเสร็จเรียบร้อยแล้วพร้อมปลูกแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะ ปลูกต้นกลางก่อนนะครับปลูกต้นกลางก่อนก็ เอาพั่วจิ๋วนะครับขุดลงไปให้กว้างๆหน่อยลูกให้กว้างๆหน่อยครับ ให้กว้างๆหน่อย ให้รากมันลงไปได้ วางลงไปครับกดลงไป กดลงไปเลยครับแล้วก็เอามือ กดดินลงไปลูกเอามือกดดินลงไปที่โคนมันเอามือกดดินข้างๆอ่ะ ดินข้างๆดิ ข้างนู้นด้วยข้างนู้นด้วยกดลงมา โอเคเรียบร้อยแล้วครับหนึ่งต้น แล้วก็จะเป็นหอมชุดนี้นะครับหอมชุดนี้ นะครับหอมชุดนี้ก็เดี๋ยวขุดข้างๆเอาตั้งแต่ต้นฝั่งนู้นเลยลูกต้นฝั่งมุมตรงมือนึงก็เลยก็ได้นั่นแหละขยับมาอีกขยับมาอีกหน่อยนึง ไม่มาตรงนี้เนี่ยตรงนี้ ตรงนี้ นั่นละ จุดจิ้มดินลงไปนะครับนี่เกษตรกรจิ๋วของเรานั่นแหละครับถูกต้อง กดลงไปโอเค เอาดินข้างๆดันเข้ามานะครับเดี๋ยวให้เขา นี่ได้เขาทรงตัวได้เดี๋ยวเขาก็จะโผล่ยอดออกมาโอเคครับ เอาอีกครับเอาอีกนะครับนี่ลงมา เกษตรกรจิ๋วของเรานะครับอันนี้อยากช่วยคุณพ่อปลูก นะครับ ใกล้ๆกันห่างไปคืบหนึ่งคืบหนึ่งเท่านี้ลูก คืบตัวเองเอาคืบตัวเอง เนี่ยคืบตัวเองคืบตัวเองอยู่ไหน นั่นแหละ จากต้นนี่วัดจากนิ้วโป้งไป วัดจากนิ้วโป้งไปแล้วก็มาถึงนี่คืบหนึ่งโอเค เจาะหลุม โอเคนั่นแหละจิ้มลงไปลูก เอาดินใส่เข้าไปดินใส่เข้าไปครับ โอเค วัดออกไปอีกคืบหนึ่งแล้วก็จิ้ม นั่นแหละไม่เป็นไร คืบเด็กๆมันก็อาจจะ เดี๋ยวเวลามันงอกงามมันก็จะดูสวย อันนี้เป็นหอมแบ่งนะครับ นั่นแหละครับไล่เรียงมาเร็วๆ เขามีความตั้งใจมากเลย <laughs> โอเค ครับผมก็ตอนนี้ ปลูกไอ้ตัวของ ต้นหอมเสร็จเรียบร้อยแล้วหอมแบ่งเสร็จเรียบร้อยแล้วแถมด้วยการปลูกผักชีฝรั่งนะครับอีกหนึ่งต้นนะครับอีกหนึ่งกระถาง จัดการครับ ขุดเลยขุดลึกๆหน่อยลูกขุดลึกๆหน่อยให้รากมันลงไปให้มันความยาวเท่ากับราก ได้ยัง กดไปครับอย่าให้จมอย่าให้ต้นจมอย่าให้ต้นจมดึงขึ้นมาหน่อย กดดินทับไปลูกกดดินทับลงไปที่รากมัน นั่นละนั่นละถูกต้องครับ โอเคฝั่งนู้นด้วยฝั่งนู้นด้วย พอแล้วอย่าให้มันแน่นมาก ฝั่งนี้อีก2ต้นลูก ปลูก3ต้นมันจะได้ห่างๆกันหน่อยกระถางนึงจะได้พอกิน ปลูกผักสวนครัวไว้ที่บ้านเนี่ยมันก็จะสามารถที่จะ ช่วยลดค่าใช้จ่าย ไอ้ตัวของ ผักที่เราจะต้องซื้อนะครับผักที่เราใช้บ่อยๆนะครับผักที่เราใช้บ่อยๆเนี่ยอย่างเช่นผักชีฝรั่ง ต้นหอม นะครับ ใบโหระพาใบกะเพรา อะไรพวกนี้ครับเราสามารถที่จะ จัดการได้โอเคกดลงไปครับ พยายามโดนต้นมันน้อยๆหน่อยลูก โดนข้างข้างลงที่ดินไป ทางนี้อีกต้นหนึ่งลูกทางนี้อีกต้นหนึ่ง ทางนี้ต้นหนึ่งลูก ตรงนั้นเลย ตรงรากมันเลยตรงรากมันกี้นั่นแหละ เดี๋ยวเขาจะได้มีพื้นที่แตกกอของเขา ผักชีฝรั่งนี้ก็ เอาไว้ใช้บ่อยนะครับพวกยำพวกลาบอะไรพวกนี้ครับหรือว่าเอาไว้แนม กับ พวก ปลาเผาเกลืออะไรพวกนี้ครับน้ำจิ้มซีฟู้ดอร่อยอร่อย โอเคเอาฟางใส่ลูกเอาฟางใส่ เอาฟางใส่แล้วครับพอแล้วเอาฟางใส่โรยๆหน่อยหนึ่งลูกแล้วก็เอาบัวรดน้ำ เอาบัวรดน้ำเลย ลุกไหวไหม ไหวโอเค ครับขั้นตอนนี้ก็จะ เสร็จเรียบร้อยโอเคครับ นี่ครับนี่คือเกษตรกรจิ๋วของเราเดี๋ยวเราเห็นหน้าให้เห็นหน้าใสๆก่อน โอเคครับ กดไลค์หน่อยกดไลค์หน่อยครับเยี่ยมมากเกษตรกรจิ๋วของเรานะครับวันนี้เรายังไม่ได้ให้ภาคแต่ว่าเดี๋ยวพอทำกับคุณพ่อไปเรื่อยๆก็เดี๋ยว เราจะปล่อยให้เขาพากเองนะครับ โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันอีกทีหนึ่งนะครับผมเพื่อจะได้มีคลิปดีๆสาระดีๆนะครับเราพยายามฝึกลูกหลานให้เราเนี่ยเป็นเกษตรกรเป็น ในตัว Young Farmer นะครับเกษตรกรจิ๋ว ครับผมสวัสดีค่ะสวยๆครับสวัสดีค่ะ